Experience before. I think if the president uses it effectively,
มาจ้า วันนี้กินปลานะจ๊ะ
is paying attention, uh, and
วันนี้กินปลามาเสิร์ฟกัน
I think Biden
ปลาแล้วก็จะมีบรอกโคลีแล้วก็จะมีเอ่อซอสชีสซอสนะคะ
is going to have to
ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะวันนี้ <laughs> เพราะว่ายังไง
Intensity.
รู้เปล่า เพราะอะไร วันนี้ไปเห็นนะคะ มีคนส่งเอ่อคลิปวิดีโอมาให้ให้ดูนะคะ โอ้ my god คลิปวิดีโอของเอ่อคนที่เรียกตัวเองว่านางฟ้าประชาธิปไตยเนาะ นางฟ้าประชาธิปไตยแต่ว่าไม่เห็นจะธิปไตยตรงไหนเลยค่ะ
Republicans in that group.
ไม่ธิปไตยตรงไหนใช่ไหมคะ ก็ตรงที่คือเอ่อเมื่อวันสองวันก่อนเนาะดิฉันก็โพสต์เนาะดิฉันก็โพสต์เอ่อรักเอ่อจะด่านายกจะไล่นายกก็ไล่ไป ไล่ไปเลยนะ เรียกร้องประชาธิปไตยเรียกไป ดิฉันก็โพสต์นะคะ แต่ก็โพสต์แค่เพื่อนนะนะคะ นะ แต่ก็โพสต์เอ่อเปิดเฉพาะแค่เพื่อนนั่นแหละ แต่วันนี้นะก็มาเห็นมีคลิปมามาด่านะคะ มาด่าว่าคนที่โพสต์ว่าเอ่อเอ่อจะไล่นายกก็ไล่ไปคือตรงกับที่ดิฉันโพสต์นะคะ แต่ว่าเอ่ออย่ามาแตะต้องพระมหากษัตริย์ อย่ามาทำร้าย อย่ามาหมิ่นอะไรอย่างเงี้ย คือก็ตรงตามที่ดิฉันโพสต์เลยนะคะ เนาะค่ะ นางฟ้าประชาธิปไตยก็มาด่านะคะ มาด่าบอกว่าเป็นอีควายนะคะ นะคะ อีควายคือแบบด่าแบบแบบโมโหอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้ประชาธิปไตยแบบไหนเนาะ เออ ที่ตัวเองเอ่อโมโหเรื่องอะไรรู้หรือเปล่าคะ โมโหเรื่องว่าเราเนี่ยออกมาโพสต์แบบนี้ แต่ทำไมเราถึงไม่ไปไล่ประยุทธ์ช่วย เราถึงไม่ไปไล่รัฐรัฐบาลช่วย ทำไมเราถึงมาโพสต์แบบนี้ ว่ารักในหลวงรักพระมหากษัตริย์ ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ นี่คือแบบนี้ก็คือเอ่อเราเป็นอีควาย เป็นอีสลิมควายควายอะไรอย่างเงี้ย นั่นเหรอคะประชาธิปไตย ฮะ ประชาธิปไตยนั่นเหรอคะ นั่นเหรอคะเรียกตัวเองเอ่อว่านางฟ้าประชาธิปไตย คำว่าประชาธิปไตยก็คือคุณพูดได้ คุณใช้สิทธิ์ใช้เสียงของคุณได้ เราก็ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราได้เหมือนกัน นะ คุณจะด่าประยุทธ์ คุณจะอะไรเราก็ปล่อยคุณด่าไง เราก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณนี่ ก็เห็นคุณด่ามาเป็นปีแล้ว เราก็ไม่เคยสนใจ เราก็ไม่เคยว่า อืม นะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นเอ่ออุดมการณ์เดียวกัน ก็เห็นรักพระมหากษัตริย์เหมือนกัน นะ สมัยก่อนที่อีโรสอีเพนออกมาด่านะนะ เออ ก็เห็นออกมาพูดเหมือนกัน เพราะไม่ชอบ ตอนนี้คุณเปลี่ยนแล้วก็เรื่องของคุณ นะ เปลี่ยนแล้วเราเคยไปว่าไปอะไรคุณไหม ไม่เคย นะ ก็ไม่เคย ก็อยู่ก็ไม่ชอบแล้ว ไม่ใช่ เอ่อ อุดมการณ์เดียวกันแล้ว คือไม่ชอบ เราให้สิทธิสิทธิประชาธิปไตยคุณเต็มที่ เออ คุณจะด่านายกคุณจะอะไรเชิญค่ะ เชิญเลย นะคะ รัฐบาลหัวควยทำงานไม่ดี ทำให้ประเทศชาติล่มจม เชิญคุณพูดนะคะ แต่ ทีนี้พอเรามาพูดของเรามั่ง เรารักพระมหากษัตริย์ของเรา ทำไมเราจะโพสต์เราจะพูดไม่ได้ ทำไมต้องมาด่าเราว่าเราเป็นอีควาย นะคะ ถ้าจะเรียกตัวเองว่าประชาธิปไตย คิดดูให้ดีนะคะ ว่าใครว่าคุณมีประชาธิปไตยในตัวหรือเปล่า นะ แล้วคิดดูให้ดีว่าใครที่เป็นควายนะคะ ควายยังไง ควาย ควายตรงที่มา เหลื่อมล้ำมาละเมิดมาว่าคนอื่น นั่งพูดนั่งว่าอยู่อย่างนั้นแหละ แทนที่จะเอาชีวิตไปพัฒนาชีวิตของตัวเองนะคะ ไปอยู่เมืองนอกมา เจ็ดแปด ปีแล้ว ยังขับรถไม่เป็น ยังทำอะไรไม่ได้เองนะคะ ยังอยู่ในชนชั้น ระดับหนึ่ง นะคะ ก็ จง พิจารณาตัวเองเถอะค่ะ นะคะ